สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมน็อต วรฤทธิ์ในรายการ Guest House by ธอสทุกวันอาทิตย์เวลา 10โมงตรงทาง Travel Channel True Vision 73 แห่งนี้นะครับผมรายการของเรานะครับเป็นรายการที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมที่ต้องการจะมีบ้านเป็นของตัวเองครับ และสัปดาห์นี้ครับตามที่สัญญาไว้ครับ เรายังอยู่ที่บ้านคุณทีนสราวุธ และเราจะไปดูสมบัติชิ้นสำคัญของเขากัน ตอนนี้เขารออยู่ข้างบนแล้วครับไปเลยครับ สวัสดีครับพี่ทีนครับ
สวัสดีครับผ
สวัสดีครับ
มแม่รออยู่เลยเชิญเชิญเชิญครับเชิญครับขอได้เชิญเข้าสู่ห้องที่เงียบสงบที่สุดในบ้านครับ
ขออนุญาต ขออนุญาต ขออนุญาตโอ้โห นั่นก็คือห้องพระนี่เอง
ห้องพระนั่นเองของสะสมของรักของหวงของผม
อ๋อ คุณเป็นคนชอบพระเครื่องเหรอครับ
ชอบมาก
มันเริ่มต้นได้ยังไงทำไมวัยรุ่นอย่างเราถึงชอบพระเครื่อง
จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้มาจริงจังด้านนี้สักเท่าไหร่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอเคอย่างที่บอกว่า
ครับ
เด็กบ้านนอกนะครับผมก็เข้าวัดบ้างอะไรบ้างแต่คุณตาเนี่ยมีพระเยอะ
อืม คุณตาของคุณ
คุณตาเนี่ยพระเยอะแล้วคุณพ่อผมเองก็มีเยอะแล้วเหมือนก็แบบแต่ละคนก็แบบอ้าวทีนฝากเก็บไว้หน่อยลูกพอฝากเก็บไว้หน่อยแล้วก็เริ่ม
อืม ครับ
มันเหมือนก็เป็นสมบัติของชาติอย่างหนึ่งเหมือนกันนะเราก็เริ่มมีการศึกษาพอเริ่มศึกษาเสร็จเริ่มลึกเข้าเริ่มแบบเฮ้ย
ครับ
นอกจากพระเครื่องที่มียังมีเป็นพระบูชา มีเป็นเครื่องรางของขลังอีกมากมายก็เลยเริ่มศึกษาเริ่มเก็บสะสม
ครับผม
ทั้งไปซื้อมาบ้างไปขอเขาบ้าง
อืม อืม
ขโมยก็ไม่มีไม่มีขโมยไม่มีขโมย
ไม่มีไม่มี ทั้งมีไปเช่ามาแล้วก็มีคนให้มาด้วยก็มี แล้วก็ไปขอ
ส่วนใหญ่เช่าน้อยมาก แต่คนให้เยอะมากทำไมก็ไม่รู้
อืม เหรอ
มันเจอหน้ากันคุยกันถูกคอก็แบบควักพระให้เลยอะไรอย่างนี้
จริงเหรอ
ซึ่งพระก็ไม่ได้ถูกๆนะขึ้นหลักหมื่นหลักแสนหรือซ้ำไปก็ให้มาให้มากันอะไรเงี้ยครับ
และที่อยู่ในห้องนี้ก็คือเป็นสมบัติและของสะสมของคุณทีนทั้งหมดเลยหรือเปล่า
ก็ของผมด้วยครึ่งหนึ่งของคุณพ่อด้วยครึ่งหนึ่งครับ
คุณพ่อคุณทีน
คุณพ่อตา
อ๋อพ่อตา
ครับผม
ก็ชอบพระเหมือนกัน
มากเลย
มากเลย
ต้องบอกว่าที่ผมแต่งงานกับลูกสาวท่านได้เนี่ย
เออ
เพราะคุยภาษาเดียวกันภาษาพระ
เอาเหรอฮะอ๋อได้แบบตรงนี้เลย
<laughs> ถูกต้อง ตรงนี้เลยครับผม
ได้แบบตรงนี้เลย เราดูตู้นี้เป็นของใครครับตู้นี้
อันนี้ถ้าเป็นข้างบนของผม
ข้างบนนี้ของคุณมาเลย
ใช่จะเป็นพวกพระแผงตัดพระบูชาเก่าๆเป็นพระสมัยเชียงแสนโคนสมอเนี่ยจะเป็นของผมแต่ถ้าเป็นทางด้านล่างทั้งหมดเนี่ยเป็นของคุณพ่อ
เอาเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
เรื่องอะไรเหรอ
เรื่องที่เราต้องการที่จะเห็นไง
อะไรเหรอ
สมบัติของคุณทีนี่เป็นสมบัติที่มีค่ามากทางด้านทั้งจิตใจแล้วก็ทางด้านทั้งหลายๆอย่างอ่ะเรียกได้ว่าผมว่ามันเป็นไม่ใช่สมบัติของคุณทีคนเดียวนะสมบัติ ของชาติก็ว่านะเพราะว่าท่านนี่ถือว่าเป็นศิลปินระดับชาตินะมีชื่อเสียงไปในระดับโลกเลยนะ
ท่านเพิ่งได้เป็นศิลปินแห่งชาติเมื่อปีที่แล้วใช่ไหม
ใช่ก็ใช่ไงเพราะฉะนั้นผลงานของท่านถือว่าเป็นผลงานระดับชาติไปเลยทีเดียว
อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์
ใช่ครับผม
ภาพอยู่นั่น ที่เราคุยกันไว้ห่อพลาสติกดูกุโลกุโสแอบอยู่ตรงนั้น
ในซอกนั้นเนี่ยนะ
อยู่ซอกนั้นครับไม่เอาขึ้นแต่ใดทั้งสิ้นห่อพลาสติกแล้ววางทิ้งไม่ให้ฝุ่นเกาะเล่น
นี่ผมนึกว่าคุณจะแขวนแล้วก็มีแบบโอ้โหโชว์ต่างๆไม่มี
คนก็เห็นหมดดิ
ก็เลยต้องมาซ่อนไว้ตรงนี้
ซ่อนไว้เฉย
ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
ผมนึกชื่อภาพแล้วชื่อว่านารายณ์บรรทมศิลป์
ครับผม
นารายณ์บรรทมศิลป์จริงๆในภาพจะเป็นอย่างนี้ในท่านี้
อ๋ออ๋อจริงๆอย่างนี้
ใช่ครับผมนะครับนี่ก็จะเป็นทะเลเป็นมหาสมุทร
ครับ
นะครับผมนะครับแล้วก็นี่มีเป็นพญานาค เอางี้ดูยากแกะเลยดีกว่า
แกะได้เหรอ
อนุญาตให้แกะเลยครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ห่อกลับจะเป็น
ก็เป็นคุณ
แม่ยายนะฮะ
<laughs> เดี๋ยวท่านรู้แม่ยายท่านรู้ไหมว่ารูปภาพนี้มีค่ามหาศาลโอเคโอเคโอเค
รู้ ท่านก็รู้เพราะว่าผมมันจะชอบเล่าให้ท่านฟังเพราะว่ามันเหมือนเป็นความภาคภูมิใจของเราว่าเฮ้ย
ท่านถึงไม่ยอม ฮะ ความที่เป็นตัวของเราเนี่ย
มันทำให้ได้ของชิ้นนี้มา
มันทำให้เราได้ขนาดนี้มาเลย
และแบบว่าอย่างที่อาจารย์เฉลิมชัยก็บอกว่ามึงเป็นคนสุดท้ายจะได้ภาพฟรีจากกูนะ
เออ ครับ
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วท่านพูดจริงหรือเปล่า
น่าจะจริงนะ
แต่ผมก็ไปถามมาท่านก็บอกว่าท่านก็ไม่เคยให้ใครอะไรเลยเนี่ย
ไม่เคยให้ใครอีกเลย ตอนได้มานี่เป็นแบบไหนครับเป็นรูปแค่นี้
ไปทั้งนี้มาทั้งชุดมาทั้งชุด
มาทั้งกรอบเลยเหรอ
มาทั้งกรอบเลยครับผมตอนที่อาจารย์ให้มาภาพนี้นะครับอาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วมีทั้งหมด3สีจะมีสีขาวมีสีเหลืองมีสีทองเราได้มาเป็นสีเหลืองหรือทองอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ฮะ
สีขาวสีออกแดงๆแล้วก็สีทองผมได้ภาพเป็นสีทองมา ไปเสร็จอยู่นี่นี่ไง
นี่คือวาดลงกระดาษแข็ง
กระดาษแข็งครับ
แล้วค่อยมาตัดขอบเข้ากรอบอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องครับผม
แต่ภาพนี้เราก็จะเห็นที่วัด เหมือนกันแต่เป็นภาพพิมพ์ละเป็นภาพพิมพ์แล้วก็ขายแบบว่าให้คนที่ชื่นชอบก็เอาไปเก็บไว้ได้
เป็นภาพพิมพ์และเป็นภาพพิมพ์ 500 1,000 บาทก็เอาเงินที่ได้มาก็เอามาไปทำร่วมต่อใช่เลยครับสร้างวัดต่อ
สร้างวัด ของจริงจริงๆใช่ไหม
ของจริง เพราะผมให้อาจารย์บอกอาจารย์เขียนแบบมึงให้ทีหน่อยดิมึงเขียนทำไมลายเซ็นกูอยู่นี่จบ
อืม อ๋อเราก็อยากให้ท่านเขียนตรงนี้
แต่คือแบบมันห่อหมดแล้วไงมันเข้ากรอบหมดแล้วมันเขียนไม่ได้ทานบอกว่าท่านเขียนข้างหลังได้ไหม
จริง เอ่อ อืม
อาจารย์นะบอกไม่จะเขียนทำไมไม่ต้องเขียนนี่แหละคนนี้พอแล้วไม่ต้องเขียนเลยอะไรอย่างนี้
อืม อันนี้ดูแลนิดนึงเดี๋ยวไปดูอีกภาพหนึ่งนะครับอีกภาพหนึ่งซึ่ง
ฮะ อันนี้เป็นภาพพิมพ์ธรรมดา
อั นนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยใครที่ถ้าไปวัดร่องขุ่น
ส่วนใหญ่จะได้มาอันนี้
ก็สามารถที่จะ ร่วมทำบุญ
ครับผม
ร่วมทำบุญในการสร้างวัด
อันนี้500นะผมจำไม่ผิดนะ
อืม
500หรือว่า800 บาทอันนี้จะเป็นภาพพิมพ์เป็นภาพพิมพ์บนกระดาษ
อืม
ภาพพิมพ์บนกระดาษ
แค่นี้ก็สวยงามแล้ว
โอ้โอเคแล้ว
ที่มีไว้ที่บ้านนี่ก็ถือว่าดีมากแล้ว
ใช่ก็เหมือนบางคนอย่างเช่นแบบว่าสายงานเราอย่างเงี้ย
ครับผม
นักแสดงอย่างเงี้ย องค์พระพิฆเนศอย่างเงี้ยเราก็ต้องบูชา
เป็นถือว่าเป็นครู
ใช่เป็นครู
เป็นเทพเจ้าแห่งวงการ
เนี่ยก็ได้มาก็เนี่ย
ได้รับ อ่ะโอเควันนี้ขอบคุณคุณทีนมากเลยที่ให้ผมได้เห็นภาพที่
โอเคครับผม
มี
น้อยคนนัก
น้อยคนนักที่จะมีโอกาสได้เห็นนะแต่ว่ายังไม่หมดยังไม่หมดเดี๋ยวเราจะไปดูห้องต่างๆของคุณทีในชั้น2บ้าง
ครับผม ได้เลยครับผมเชิญเลยครับ
นะครับไป ครับ
ไป